สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะ วันนี้เอา สิบ นิ้วใส่ซิมมาฝากกันนะคะ อุ้ยใส่ซิมยังไงหนอ นี่นี่เป็นสายอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถอดเข้าถอดออกได้นะคะ บางคนกลัวว่าจะถอดไม่ได้เมื่อติดตั้งแล้วนะคะสองช่องสล็อต ยู เอส บี แบบเป็นสายยาวๆแบบนี้ มีเสา Wi-Fi เสา จี พี เอส ให้นะคะ มีตัวใส่ซิมให้แบบนี้และก็มีนี่เลย ไมค์สำหรับคนที่ชอบคุยโทรศัพท์นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นจอขนาด สิบ นิ้ว จอ ไอ พี เอส หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะคะ รองรับ Wi-Fi ห้า จี นะคะ รองรับ Hotspot มือถือนะคะ มือถือท่านใดบางรุ่นเดี๋ยวนี้ใหม่ๆนะคะ ปล่อย ห้า จี ได้แล้วนะนะคะ ก็สามารถรองรับแบบนี้เลย เห็นไหมคะ และนะคะ นี่อย่าลืมช่องใส่ซิมของเรา สี่ จี เท่านั้น ท่านจะเป็นค่ายไหนจะไมจะแคทจะเอ่อ True จะ ดี แท็ก จะ เอ ไอ เอส ก็ว่ากันไปแล้วแต่สะดวกนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ เข้ากับหน้ากาก สิบ นิ้วได้ทุกรุ่น และก็มาพร้อมโปรพิเศษนี่เลย แถมฟรีกล้องบันทึก ยู เอส บี แบบ ดี วี อาร์ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปหาที่เสียบไฟให้ยุ่งยากเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี เรียบร้อยนะคะ สวยงามได้แบบนี้เลยนะคะ หน้าตา launcher เปลี่ยนได้ประมาณ สี่ห้า แบบไม่ชอบหน้านี้เปลี่ยนหน้าใหม่ได้นะคะอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะคำสั่งเสียงเลิศเลอมากนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นกล่องถอย control พวงมาลัยนะคะ โอเค Google นำทางไปโรงพยาบาลศิริราช
ได้เลย โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณไซ
เห็นไหมคะ ในระหว่างการใช้แอปไม่ต้องจิ้มไม่ต้องกดให้เหนื่อยใจนะคะ ขับรถไปมัวแต่จิ้มนะคะ เดี๋ยวใส่ตูดชาวบ้านนี่เลย สั่งสั่งสั่งคนนั่งข้างสั่งได้เลยระหว่างแมป หาปั๊มน้ำมันใกล้ๆฉัน
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับหาปั๊มน้ำมันใกล้ๆฉันตามเส้นทางของคุณ
เฮ้ยตอบโจทย์สุดๆ ที่กินที่พักที่เที่ยวปั๊มน้ำมันได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เร็วด้วยเห็นไหมคะ หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้จนถึงสามหน้าจอเราไม่ใช้หน้าจอเดี่ยวๆนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่ากดไปเล่นจอเล็กแบบนี้นะคะ เรามาลองฟังเสียงดูกับเสียงระบบ ดี เอช พี
เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินไปไปทักก็เห็นเธอมาก็เงียบเธอก็ไม่สนใช่ไหมคะไม่อยากจะทำเป็นเธอแค่ก็ไปดูแลเธอไกลๆอ๋อแค่เพียงมองว่าเธอเดินผ่านกินน้ำหอมเสียตาที่ดวงสายตาที่เธอมากอดเรากับเมื่อเธอนั้นจะชวนเอาใจเอ้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือไม่ได้อยากได้ก็พี่น่ะถูกใจน้องมาได้เลยก็ไม่เบื่อแค่ได้ยอีกทีอีกทีอีกทีหัวใจพี่จะวาย
หนึ่งจอ สองจอ สามจอ ใครที่ไม่ชอบเบสหนักมากก็ลดลงมานะคะ มันแต่งได้
กอดรอบนี้
ลองอีกแนวนะ สามารถเล่นได้จนถึงสามหน้าจอนะคะ
ส่งสายตามาแล้วจะคิดถึงไงที่ให้ก่อเขาบอกความจริงแล้วจะไม่กันเลยกับพี่ต่อมาจะเพียงที่จะที่จะที่หัวใจพี่จะวาย คืนนี้พี่โสด คนโสดโยกไป
นะคะ มาดูโหมดอื่นกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นโหมดของซีรีส์ก็หนังไทยหนังเทศก็ว่ากันไปนะคะ โหมดของภาพยนตร์นะคะ ก็รวมๆอยู่ในนี้มาใหม่ตลอดเลยนะคะ ก็แม่ค้าก็มีแอปให้ครบจบเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ซื้อกับของกับทางร้าน ดี พี ไป ส่วน จี พี เอส นำทางนะคะ เรามีให้สองแอปด้วยกันนะคะ ออนไลน์ใช้ Google Map ค่ะ ออฟไลน์ใช้ Sygic นะคะ Sygic จะเป็นตัวตรวจจับกล้องจับความเร็วและปืนยิงความเร็วนะคะ ใครอยากดูรายละเอียดของการใช้ Sygic นะคะ พี่ๆเข้าไปดูได้ใน เข้าไปดูได้ในคลิปอื่นๆที่ลงไว้สำหรับ Sygic โดยเฉพาะนะคะ เพราะอันนี้มันไม่ได้เสียบเสา มันจะลองให้ดูไม่ไม่ไม่ค่อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะคะ หรือติดตามเพจแม่ค้านะคะ ดี พี ประดับยนต์นะคะ ในนั้นจะมีไลฟ์สดหรือว่าจะมีคลิปถ่ายทำไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับการใช้ จี พี เอส นำทางแบบออฟไลน์ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกท่านคงจะเดินทางกันลำบากนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังเนื้อระวังตัวนะคะ ท่านใดที่หยุดอยู่บ้าน work from home นะคะ ก็มาดูแม่ค้ากันนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ